เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่มีแอมสูงขึ้นเป็น90มิลลิแอมอะไรทุกอย่างของพี่นะฮะเดี๋ยวผมมีแบตเตอรี่เนี่ยมันเริ่มมีตัว CCA ต่ำลงความมาตรฐานละเหลือ66หร68เซนเมื่อกี้นี้นะฮะก็เป็นสัญญาณเตือนเวลาสตาร์ทแล้วมันจะยาวนะครับแบตเตอรี่ลูกนี้ใช้มา4ปีนะครับ DS แบตเตอรี่เหมือนกันก็ 3K นะ เรีอเสื่อมก็เริ่มเริ่มจับเริ่มจับใช่นะเลือประมาณ12%คสอรับผมได้เลยครับที่ีเมื่อวานเนี่ยผมก็นั่งดู u t u b e ว่าแบตเตอรี่มันเสื่อมมันเป็นยังไงเขาบอกให้วัดตัว C C A ดูเป็นการเจอเครื่องของพี่ผมว่าโอ้ใช่เลยนี่แหละอันนี้แหละแต่เขาบอกจอดนี่มันก็ทำให้เสื่อมเหมือนกันนะ มากไปก็เป็นสนิทก็กลัวครับอ๋อสนิทก็กลัวไม่ไม่ต art เลยเขาก็บอกว่าถ้าจอดนานๆนี่ให้เอาออกไปเลยดีกว่าใช่ไหมครับมันต้องเอาไปแชร์ชาร์จบ้างชาร์จบ้างต art บ้างเพื่อแบตเตอรี่ไม่เสื่อมใช่ครับให้หมุนเปลี่ยนก็เหตุที่ว่าทําไมต้องวอร์มอัพเครื่องบ้างอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยเพื่อแบตเตอรี่จะได้ไม่เสื่อมมันมีแบตอย่างเดียวครับระบบอื่นระบบอื่นด้วยความรู้ไม่ค่อยมี ไม่มีอะไรมากแบตเตอรี่ไม่มีอะไรเยอะครับต้องให้ให้จ้างนี่ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับแบตเตอรี่นะครับรถแบบลูกนี้นี่เขาบอกว่าเปลี่ยนมาตั้งแต่วันที่30มีนาคม2 5ง1น,น,นะครับโอเคครับที่เคร่งเลยเคร่งเลยอะไรนะเด็กนะ ปน68%นะอันนี้ c t a 430ครับเดี๋ยวเทียบกับตัวนู้นให้ดูจัรเ,เลยฮะสื้อสี้ำสเมื่อกี้นี้ อีกัเดเปลี่ยนใหม่มากินนะครับอันนี้หกรใช่ไหมใช่ใช่ครับโอ้หกร้สูงกว่กันสองร้อยกว่าแล้วคุณภาพ100 1 0อออันนั้นเหลือแค่60%สร์เโอเคครับ,รบ,รบขอบคุณมากครับนี่คือวิชาสำหรับนายช่าง โอเคครับเราก็มาจ่ายเงินเพิ่มอีก2,200ันสอร้บาทครับโอเคครับ first test นะครับผมเปลี่ยนแบตเตอรี่มาแล้วครับจาก408 cca มาเป็น608 cca mm hmm. คุณภาพจาก68%นะเป็น100%นนะครับ mm hmm. ดูเสียงของเครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับ mm hmm. โอเคครับนี่คือเสียงรถที่ผมเปลี่ยนแบตเตอรี่มาใหม่นะครับ เอาครับลองอีกสักครั้งนะครับเสียงอืมอบิ้ลเบึน้บน